เชิญครับ
เอาจริงๆ หนูคิดว่าตรงนี้ 45 นาทีมันเยอะมากเลย
วินาที
เพราะ 45 วินาที อ๋อ45 วินาทีค่อนข้างจะเยอะมากนะคะสำหรับความหมายของคำว่าประยุทธ์นะคะ จริงๆ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าค่อนข้างจะไม่มีความหมายและไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ ก็ ไม่มีอะไรอยากจะพูดเยอะค่ะ อยากจะฝากนะคะ คือถ้าที่ผ่านมาทำไม่ได้ก็อย่าอยู่ต่อเลยค่ะ
ท่านต่อไปนะคะเชิญมิสแกรนด์สงขลา
เอาละครับ 45 วินาทีนะครับสำหรับ Final Question ถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
แม้คำถามยากจริงๆค่ะสำหรับมุกนะคะ ประยุทธ์จันทร์โอชาคือ ความที่ไม่รู้แล้วยังไม่พัฒนาตัวเองค่ะ คือคนเราเนี่ยถ้าไม่รู้แล้วอยากทำอะไร ถ้าตั้งใจพัฒนา อย่างน้อยๆ จ้างคนเก่งๆ หาทีมดีๆ หาเพื่อนร่วมงานเก่งๆ มาทำงาน พัฒนาประเทศก็ยังถือว่ายังมีความพยายามนะคะ แต่อันนี้เอาเพื่อนตัวเอง เอาพวกพ้อง เอาใครก็ไม่รู้ ที่ก็ไม่รู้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 เหมือนกัน มาทำงานด้วยกัน มุกนะคะ ในฐานะมิสแกรนด์สงขลา ก็ไม่รู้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 เหมือนกันว่าประเทศไทยเราจะพัฒนาได้เมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆ 14 พฤษภา
ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเหมือนค่ำคืนของประเทศไทยค่ะ มืดมิด ไม่มีแสงดาว ไม่มีแสงเดือน ดิฉันขอพูดเลยว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมด คุณคือสัญลักษณ์แห่งความทุกข์ทนทรมาน การต่อสู้ของพวกเรา เพราะฉะนั้นเอมบอกเลยว่าที่เราสู้มา 8 ปีนี้จะไม่สูญเปล่า เพราะประยุทธ์คือความมืดมิด ประชาชนจะเป็นรุ่งอรุณ
และต่อไปครับขอเชิญมิสแกรนด์
ประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ในความหมายของพิมพ์คือ คนที่ทำงานมา 8 ปีแล้วไม่ได้เรียนรู้อะไรจากการทำงานเลย และเป็นคนที่ปิดกั้นกับการรับความคิดเห็นจากประชาชนนะคะ พิมพ์ขอไว้เลยนะคะว่าหลังจากนี้นะคะ การเลือกตั้งครั้งต่อไปนะคะ ขอให้ไม่มีคำว่าประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่คิดว่าคำว่าประยุทธ์จะมีความหมายนะคะ เกดก็ได้ยินคำว่าประยุทธ์มากว่า 8 ปี ตลอดเวลาที่เป็นเด็กไม่เคยรู้สึกว่าประเทศไทยพัฒนาขึ้นเลย ถามว่าอยู่มาเพื่ออะไรคะ 8 ปี ยังไม่เห็นสิ่งที่เรียกว่าพัฒนาการ ยังย่ำอยู่กับที่ไม่รู้สึกสงสารประชาชนบ้างหรอคะ ประยุทธ์คือคนที่ไม่เห็นค่าของใคร บอกเลยว่า ชาตินี้และชาติหน้าอย่าได้เจอกันอีก ถ้ามีลูก ถ้าโตขึ้นก็ไม่ขอตั้งชื่อลูกว่าประยุทธ์นะคะ
ประยุทธ์ก็คือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยณตอนนี้นะคะ ผู้ที่ทำให้ประเทศไทยหยุดพัฒนา 8 ปีแล้วนะคะ ประชานิยมแจกเงินคนเพื่ออะไรหรอคะทำไมไม่สนับสนุนให้คนทำงานล่ะคะทำไมทำให้คนไทยกลายเป็นคนขี้เกียจ 8 ปีแล้วประเทศไทยไม่ได้พัฒนา ขอประชาธิปไตยคืนมาเถอะค่ะ ประยุทธ์ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าลุงนะคะ ลุงตู่เอ้ย มันถึงเวลาแล้วค่ะคุณ 8 ปีที่ผ่านมาผลงานดีไหมคะ อย่างที่พี่ณวัฒน์พูดตลอดพูดตามเทียนะคะ ค่าของคนอยู่ที่ผลงานใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นขอให้ไม่เข้าในรัฐบาลชุดต่อไปนะคะ And to all the international fans, if you hear this name, bear witness. We do not want this person in our government anymore. We want our democracy back, and this is Thailand!
เอาเลยครับทุกท่านครับและนี่เลย